เออ นี่ นี่จอบ ครับ นี่เดี๋ยวเออลุงเนี่ยไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เออ เออฝากเนื้อฝากตัวด้วย เอ๊ะ นี่ระวังไอ้พวกโจรแถวนี้ด้วยนะระวังมันลักพาตัว เออ เดี๋ยวลุงไปละ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน ครับคุณลุง เออนั่นแหละอืม เออกี่บาทนะครับ เออห้าสิบบาทค่ะ เฮ้ยมีบัตรเครดิตด้วยอะความฝันของฉันอยากได้เครดิตจังเอ้ยเครดิต เครดิตบัตรเครดิตเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ รอสักครู่นะคะ ครับ เฮ้ยไอเด็กนี่นี่เอาบัตรเครดิตของฉันมาเลยนะ เออไม่ครับไม่ครับโอ้ยเด็กนี่นี่เอามันมา เออเออ นี่เธอไม่มีสิทธิ์ได้บัตรของฉันนะมันไม่ใช่บัตรของเธอไอเด็กนี่นี่มันมันไม่ใช่บัตรของเธอมันคือบัตรของฉัน เธอขโมยบัตรของฉันชัดชัดเจนเจน ชัดชัดเจนเจนคืออะไรอ่ะ ก็ชัดเจนนั่นแหละ ไอเด็กนี่นี่ขโมยบัตรเครดิตของฉันไม่ได้นะ ฉันเห็นไอเด็กนี่เนี่ยมาขโมยของฉันทุกอย่างแล้ว เฮ้ย เออ นี่พ่อแม่เธออยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวจะโดนเนี่ยเดี๋ยวฟ้องตำรวจเลยนะ ลุง เฮ้ย เด็กนี่จะมาขโมยบัตรเครดิตของฉันเหรอ อ้าวคนเมื่อกี้ล่ะ เฮ้ย คุณจะไม่รับ ก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอคะอ๋อรับรับ อ๋อขอบคุณครับทำไมคุณดูพูดแล้วเหมือนแบบ เหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยอะคะก็ไอเด็กเมื่อกี้อะสิจะขโมยบัตรเครดิตของฉัน เฮ้ย ไอเด็กคนนี้ก็มาขโมยของทุกอย่างอะ เฮ้ย ปวดหัว นั่งกินก่อนดีกว่า เฮ้ย อารมณ์เสียเลย ลุงลุงฮะว่าไงฮะน้องจอบ ลุงลุงพี่คนนั้นนะเขาว่าหนูอะว่าเรื่องอะไรฮะพี่คนไหน คนนี้อะค่ะ เอ้ยเออ นี่คุณลุงครับ คุณลุงฮะว่าไงว่าไง ร้านคุณนะครับ ว่าไงฮะร้านฉันอะไร ร้านควรจะขโมยบัตรเครดิตของฉันเนี่ย ขโมยทำไมฮะ ร้านคุณก็เคยขโมยของทุกอย่างของฉันแล้วฉันเล่นรูบิกไป ไอเด็กคนนี้ก็ขโมยรูบิกของฉันไป เอ๊ะความจริงหรือเปล่าน้องจอบ ไม่จริงครับคุณลุง <laughs> เห็นไหม เห็นไหมอะไรเรา ก็ดูสิครับ เขาพูดแบบเสียงสั่นและตาลังเลมากเลย เฮ้ยเขาน่าจะโกหกนะครับ เออ ผมซื้อรูบิกมาเองเออ เออเด็กแค่นี้ซื้อของเป็นแล้วเหรอฮะ เออผมซื้อเป็นนะ เฮ้ยแล้วจะขโมยเครดิตของฉันบัตรเครดิต เฮ้ยเสียลม ไปไกลเลยไอเด็กน้อย นี่มาว่าหลานฉันอย่างนี้ได้ไงฮะ เฮ้ย ผมจะกินแล้วไปเลยไอเด็กคนนี้ โอ้ยลูกลูกลูกไปไปไปเดี๋ยวลุงพาไปซื้อของเล่นนะ อ๋อครับอืมไม่เป็นไร เฮ้ย จะขโมยบัตรเครดิตของฉันถ้าขโมยไปนะฉันไม่มีอะไรซื้อของกินแล้วมั้งเนี่ย เงินก็ไม่ค่อยจะมีเอออร่อยจริงๆนะบะหมี่เนี่ยหืมร้านโปรดของฉันเลยอะสุดยอด อืมหืมอร่อยมากเลยอะกินเสร็จแล้วไปซื้อของดีกว่าซื้ออะไรดีนะ มีเงินตั้งหนึ่งพันเฮ้ เย้ หืมเป็นไงล่ะ ลุงรู้ว่าหนูอยากได้ตุ๊กตาตัวนี้ขอบคุณครับคุณลุง เด็กคนนี้อีกแล้วใช่ไหมจะมาหาฉันทำไม เออผมไม่ได้จะมา ผมไม่ได้จะมาครับ นี่ เราจะหันมาทางฉันทำไมฮะ เออ จะไปไหนก็ไปเลย ผมผมแค่จะมาซื้อกับ เอ้ยลืมไปเลยน้องจอไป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 เร็วโอ้ยไปหาซื้อขนมกินกันดีกว่าครับ โอ้ยเด็กคนนั้นอีกแล้ว เออ เออไม่เป็นไรค่ะไปก่อนได้เลยค่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ เออไม่เป็นไรครับคุณมาก่อนเลยอ๋อไม่เป็นไรค่ะยังมีที่ว่างอยู่เลยเข้ามาเลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวมันจะเบียดไปนะครับไม่เป็นไรค่ะเข้ามาเลยค่ะ ชั้นเลยเหรอคะจะไปชั้นเลยเหรอคะ ผมเหรอครับผมจะไปชั้น หนึ่งฮะ โอเคแล้วคุณล่ะคะจะไปชั้นสองค่ะ ไปชั้นหนึ่งกันนะคะเยี่ยวฉันไปก่อนได้เลยนะคะ เอาครับผมครับ <laughs> ฉันลามาชอบงับคุณงับงับส่วนผมนะชอบคุณ แบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ใจเธอคนนี้นะดูโอ้ เสียงอะไรน่ะเสียงเจ้าเจ้าโอ้ยเสียงร้องเพลงเหรอโอ้ยร้องเพลงไม่เพอเลยนี่เฮ้ยมีอะไรน่าซื้อบ้างล่ะนะ ดูหน่อยสิอืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันเกิดแม่แล้วอะเพิ่งวันแม่ไปเอง โอ้ย ไปหาของซื้อให้แม่ดีกว่าเออสวัสดีครับ เออสวัสดีครับอืมจะรับอะไรดีไหมครับ เออ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ มีข้าวมันไก่ทอดมีข้าวมันไก่ต้มนะครับเฮ้อะไรครับ เออผมก็แค่นั้นนะครับเป็นมุกครับ เออมุกผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูตลกสักหน่อยเออครับ อืม ดินดินพวกนี้หายไปไหนหมดล่ะครับ ดินเหรอครับเออดินมันอยู่ ที่อื่นแล้วมาครับมันมีคนเมาดินไปหมดเลยอะครับเอ๊ะทำไมเสียงคนเปลี่ยนไปล่ะครับ อ๋อเสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ เออครับ <laughs> เย้ อืม ซื้อดอกไม้ไปให้แม่ดีกว่า ดอกไหนสวยบ้างล่ะครับ เออมันมี วี ไอ พี ดอกไม้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับ ก็คือดอกไม้พวกนี้นะครับว้าวสวยมากจริงๆนะครับ เอ่อว่าแต่แม่คุณชอบดอกไม้นี้ไหมครับโอ้สวยดีครับกี่บาทหรือ กี่บาทแล้วครับเออ สามารถใส่กระถางต้นไม้ได้นะครับ ใส่กระถางต้นไม้ได้อันไหนได้นะครับ ใส่กระถางต้นไม้ได้หมดตามใจคนชอบเลยนะครับ โอเคครับเอ่ออันนี้ได้ไหมครับ แล้วแต่คุณครับ โอ้ขอบใจครับเอ้ยขอบคุณครับเอ้ยเออ โอ้ยขอบอะไรก็ได้ล่ะครับ อ๋อค่ะ เอาครับ เอานี้ค่ะเอ้ยเอานี้ <laughs> เอานี้ครับ กี่บาทครับ รวมทั้งหมดดอกครับมันก็หกสิบกว่าบาทนะครับ โอเคครับบีด ขอบคุณครับเดี๋ยวผมใส่กล่องของขวัญนะครับ ได้เลยครับไว้วันหลังมาอุดหนุนร้านผมได้ต่อนะครับ ครับสวัสดีครับ เฮ้ยวันนี้ฉันเสียงน่าเบื่อที่สุดเลย นี่น้องจอบเดี๋ยวลุงน่ะไปดูดอกไม้ก่อนนะหนูอยู่ตรงนี้นะถ้าหายตัวหรือว่าหนู ไม่เห็นลุงเนี่ยหนูโทรมาหานะ ครับใช้ไอโม่โทรมาหาเดี๋ยวลุงไปดูก่อนครับ ไป ฮะ ฮะ เฮ้ยยาว เออ ไอเด็กนี่มันขโมยของขวัญวันแม่แล้วนะ เอ้ยไม่ใช่สิของขวัญวันเกิดแม่เนี่ย <laughs> ของขวัญวันเกิดแม่ใครอะเนาะจะไปให้แม่ผมดีกว่า ไอ้นี่นี่เฮ้ย นี่ไปไกลๆเลย ไปหาลุงซะ เออ ไม่เอาผมจะเอา อะไรนี่มันของของฉันไม่ใช่ของของเธออยากได้ก็ไปบอกลุงซะสิ ผมจะเอาไปให้แม่เอาไปให้แม่ก็ไปบอกให้ลุงซื้อให้สิ มาผมจะเอา เด็กขี้ขโมย โอ้ยไปดีกว่า เออแถวๆนี้มีที่ซ่อนไหมครับ แถวที่ซ่อนอะไรเหรอคะ เออผมขอเข้าไปอยู่ข้างในได้ไหมคะเอาไม่ได้ค่ะไม่ได้จริงๆค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ ขอแป๊บนึงครับ เออ นะครับผมต้องแอบไปเด็กนั่นนะครับขี้ขโมยจริงๆ เออ ก็ได้ค่ะ ผมขอเข้าไปอยู่หน่อยครับ เบียดกันจังเลย โอ้ยผมจะเอาของขวัญไปให้แม่วันแม่ไม่ได้ให้อะไรเลยอะ เด็กนั่นเดียว โอ้ยหนูคะหนูคะ หนู หนูจะหาใครเหรอคะ พี่คนนั้นนะครับเห็นนะครับอ๋อเห็นค่ะพี่เขามาอยู่ตรงนี้ค่ะ คือคุณอย่าไปบอกสิ ออกมาสิเออ ไม่เอาดีกว่าออกมาเลยค่ะนี่ค่ะพี่คนนี้เหรอคะพี่ของหนูเหรอคะ ใช่ครับใช่ครับเฮ้อ พี่ผมขอหน่อยนะครับ ไม่ได้นี่ไม่ใช่ของเธอ เอ้าพี่น้องกันนี่แบ่งกันสิ พี่คะพี่ก็ให้น้องคุณสิคะเออเออ นี่น้องคุณไม่ใช่เหรอคะคุณก็เอาของขวัญไปให้น้องคุณสิคะ วันนี้วันเกิดน้องคุณไม่ใช่เหรอคะ วันเกิดน้องฉันฉันไม่มีน้องสักหน่อย เอาไปให้ละค่ะ นี่ค่ะอานยองพี่เขาให้หนูค่ะ ขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยวคุณเป็นพี่คุณก็ต้องให้น้องสิคะ โอ๊ยมันไม่ใช่น้องฉันไง มันไม่ใช่น้องฉันทำไม <laughs> น้องคุณน่ารักจังเลยนะคะ เฮ้ยไม่ชอบเรียกเขาว่าน้องเลยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่น้องฉันแท้ๆเนี่ย <laughs> สะใจ เอ้ยเดี๋ยวมีกระเป๋าตังค์ตกอยู่นี่นา กระเป๋าตังค์ใครไม่รู้อะเอาไปดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า ของขวัญวันแม่ เอ้ยคุณ ทำไมล่ะคะมีอะไรให้รับไหมคะเออมีอะไรให้ Can I help you เฮ้ยคุณเอาของขวัญนั้นไปให้คนเด็กคนนั้นทำไมล่ะ แล้วก็มันเป็นน้องคุณก็เขาเป็นน้องคุณนี่คะคุณก็ต้องให้น้องคุณสิ นั่นไม่ใช่น้องของผมนั่นมันเด็กอะไรไม่รู้อยู่ดีๆก็ขโมยของฉันน่ะเด็กขี้ขโมยครับ เอ๊ะเออ เออดิฉันต้องประทานโทษนะคะสายเกินไปแล้วเขาเอามันไปเล่าเนี่ย โถ่ย ของขวัญอุตส่าห์ซื้อไปหมดตังค์มากี่บาทเนี่ยโอ้ย อยากมีทำไมโอนี่เอ้ยอะไรนี่ เอ้ยใครตุดนะ อ่ะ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 ห้าห้าห้าบวกห้าห้าห้า <laughs> อุ้ยนั่นเด็กใครนะเพื่อนหนูหรือเปล่า ไม่ใช่เพื่อนหนูค่ะ เขาอยู่อนุบาลหนึ่งอะค่ะแต่เขาไม่ได้อยู่ห้องหนูอะค่ะ เอาเหรอ ลองไปทักเขาสิแต่หนูไม่รู้จักเขาเหมือนกันนะคะ อุ้ยไปลองทักเขาดูเขาดูนิสัยดีนะหุยเหมือนซื้อเหมือนห่อของของขวัญห่อกล่องของขวัญน่ะของเยอะจัง เออหวัดดี เออหวัดดีเออ เออเออเออพี่ เออสวัสดีเธอชื่ออะไรหรอใครอ่ะมันถามชื่อฉันทำไมอ่ะเธอเป็นโจรหรือเปล่าเธอเธอเธอจะลักพาตัวฉันน่ะ เออ นี่เธอ เธออยู่ห้องอหนึ่งทับสองไม่ใช่หรอ เออใช่ทำไมอ่ะ ฉันอยู่อหนึ่งทับสาม เออว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอ เอ้ยฉันเหรอฉันชื่อจอมนะแล้วเธอล่ะ ฉันล่ะฉันชื่อทีก้านะฮินิเซ่รู้จักนะ เออวันจันทร์น่ะเราไปเล่นด้วยกันไหม ฉันไม่รู้จักชื่อเธอเหมือนกันนะใครฉันไม่รู้จักฉันจะไปเล่นกับเพื่อนก็คือวันจันทร์ฉันนัดกับเพื่อนไปแล้วอ่ะ โอ้ย ขอบใจนะ ขอบใจเรื่องอะไรฉันไม่ทำอะไรให้เธอเลยนี่ พี่นิชา หืมทำไมอะเขาอยากเป็นเพื่อนกับหนูไหม ไม่อะค่ะอืมไปเถอะ พี่นิชาจะมาเพื่อทักเขาทำอย่างเดียวเลยเหรอแล้วจะไม่ได้ไปซื้อ iPad มือถือกันหรอคะ อ๋อนั่นสิน้องไปซื้อกันเถอะพี่พกตังค์มาสิบบาทเฮ้สิบบาทซื้อมือถือทำไมอะเออนั่นแหละสิบบาทซื้อขนมกันดีกว่า โอ้ยมันเกิดแม่แม่ฉันเสียใจไหมเนี่ย นี่ไงเด็กคนนี้ไง เออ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 ลุงลุงว่าไงฮะ ลุงพาผมกลับบ้านที่ทำไมอ่ะ เออพี่ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาจะจะจะเออทำไมของมันเยอะจังเลยอะลูกหนูไปซื้อของมาเหรอ ใช่ครับโอ้ไปไปไป อืมหนูซื้อของของขวัญมาทำไมเนี่ย เออไปให้วันแม่มาให้แม่ครับผมยังไม่ได้วันแม่ คุณลุงครับคุณลุงครับคุณลุงครับว่าไงฮะ ไอพี่คนนี้อีกแล้วนี่เออว่าไงฮะ เอาหลานคุณนะครับขโมยของไปอะครับ ขโมยอะไร ไม่ขโมย คือเขาขโมยกล่องของขวัญของผมนี่ของผมชัดเจนครับ โอ้ยของคุณได้ยังไง หลานฉันถือมันเองวางไว้บนหัว วางถือมันเองแล้วอยู่ดีๆคุณก็เอาจากเอาของหลานของฉันเอาไปแล้วคุณก็มาหาหาเขาอ้างว่ามันเป็นของเธอใช่หรือเปล่านี่ของหลาน อะไรครับนี่ผมซื้อมาผมห่อของขวัญกับมือเองแล้วหลานคุณก็อยู่ดีๆก็ขโมยไปอะครับ เอ้ยไม่อยู่ดีๆสิผู้หญิงคนนั้นร้านขาย ไอแพด นะครับคิดว่าผมเป็นพี่น้องกันก็เขาก็บอกให้ฉันแบ่งผมแบ่งของให้ ให้ให้เด็กคนนั้นแล้วแล้วเขาก็ให้หยิบออกมาแล้วก็เอาไปให้หลานคุณเลยอ่ะ เฮ้ย เอามันนี่มันเป็นของฉัน อะไรผมมันคือของผม โอ้ย โอ้ยนั่นก็สำหรับคลิปนี้น่าจะลาบายบายก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้น่าจะเกิดเรื่องไปแล้วนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบายสวัสดี โอ้ยสงสัยตอนนี้เนี่ยมันเกิดลำบากอีกแล้ว โอ้ยเจ็บคอ กินแอปเปิ้ลดีกว่า เออ หวานชุ่มคอจริงๆโอ้ยเสียงเปลี่ยน